คือ สุขภาพช่องปากเนี่ยเป็นด่านแรก ของ สุขภาพร่างกาย เห็นด้วยไหม <laughs> คือถ้าสุขภาพช่องปากเราดีเนี่ยแน่นอน มันย่อมส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยเพราะเป็นด่านแรกในการทานอาหารเอ่ยหรือการบดเคี้ยวให้ละเอียดบดเคี้ยวไม่ละเอียด กระเพาะทำงานหนักใช่ไหมคะปวดฟันทานข้าวไม่ได้ร่างกายก็ไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอฝั่งซ้ายใช่ไหมคะฟันฟันแท้คือฝั่งขวา ตัวนี้นะสีม่วงซี่แรก ยี่สิบซี่เก่งมากเก่งมากๆค่ะจะมีฟันตัดเนาะฟันตัดก็คือไม่ยังไม่นับฟันเคี้ยวฟันตัดคือจะเป็นสี่ซี่หน้าทั้งบนแล้วก็ล่าง ต่อไปจะเป็นฟันเคี้ยว
ต่อไปเรื่องของการ ฟกช้ำดำเขียว ฟกช้ำดำเขียวหัวโนมีแผล นะถ้ามีแผลถ้าไม่มีแผลหัวโนเฉยๆก็ไม่ต้องล้างทำความสะอาดหรือแค่แค่เช็ดเช็ดคิดว่ามันน่าจะ สะอาดเพียงพอนะคะแล้วก็ให้ประคบเย็นถ้าหัวโน ประคบเย็นค่ะ ประคบด้วยอะไรประคบนานแค่ไหนในเรื่องของการประคบเย็น นะคะการประคบเย็นถ้าเป็นเด็กเขาสามารถบอกเราได้ไหม ว่าประคบไปแล้วมันรู้สึกชาหรือเปล่าในส่วนที่เขา ประคบเย็น ความหน้ามือมือมือที่เราจับนะคะมือ ขาลูกปล่อยกระพังแบบ ใส่อะไรแบบนี้บีบคอเขาตายอ๋อจะไปช่วยลูกเขาอย่างดีเนาะไปบีบคอลูกเขาตายเนาะ ประคองนะคะประคองแบบนี้เนาะ ตามตัวเขาเนี่ยมากระแขนเราเด็กอยู่ตรงกลางเนาะสะบักมันอยู่ตรงตรงตรงข้างใช่ไหมคะกระทุ้งไปห้าครั้งต่อกันนะคะทำไปหนึ่งสองสามสี่ห้าสังเกตดูว่ามีอะไรใช้ ส้นมือเรานี่แหละกระทุ้งไปเหนือลิ้นปี่ขึ้นมากระทุ้งลงไปนะคะดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมออกมาไหมถ้ามีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาที่อยู่ที่ปากนะคะก็ใช้นิ้วเราค่อยๆล้วงออกมาด้วยความระมัดระวังอย่าไปเราจะเคลื่อนย้ายเขานะคะเคลื่อนย้ายเขาเราจะไม่ให้เขาลุกขึ้นมาเดินลำตัวถ้ามันแรงกระแทกนะคะสมมุตินั่งรถมาเอาเอาเด็กนั่งมา อุ้มมาสิ่งที่เราระมัดระวังที่สุดก็คือแบบนี้นะคุณครูต้องทำได้นะคะจริงๆทำได้เนาะทำได้แต่ถ้าเป็นเด็กตัวเล็กๆเด็กแรกเกิดเราจะไม่ใช้พยาบาลเล่นจ้ะ <laughs> นะมาโรงพยาบาลเล่นกับน้องเล่นกับน้องแม่ขึ้นเวร
เหมือนเด็กจริงๆอ่ะ มันต้องยืนไหมคะคุณนำมันถึงจะได้
ไม่ได้นั่งแล้วมันไม่ดอย
มันจะดอยใช่ไหม นี่เนาะ
ต้องต้องต้องลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาลุกจาก
ก็ถ้าความเป็นจริงอยู่โรงเรียนเฮาต้องจับมันผ่านค่ะ
ตายแล้ว
ทำท่าที่มันไอ้นั่น
รอดไม่รอดรอดไม่รอด
แม่ถ้าความเป็นจริงอยู่โรงเรียนเฮาเขาต้องจับมันผ่าน
ตัวใหญ่เกิน เอาจริงว่าเราต้องถอดรองเท้านะ
ประคองคางใช่ มือใช่ค่ะ ดันลักษณะดันขึ้นข้างบน สามสี่ห้าใช่แล้วก็กลับด้านกลับด้านกลับด้านโอเคค่ะ
พาดแอวนะ
ข้างข้างข้างหน้าค่ะหน้าทำท่าไหนอ่าข้างหน้าข้างหน้านะคะ ดัน ดันข้างบนค่ะสองสามสี่ห้าถ้าห้าครั้งแล้วยังไม่ออก
หน้าปากเลยยากนะไม่ร้อน
ใช่ ดันหนึ่งสองสามสี่
คนไหน
ที่บอกว่า ซี พี อาร์
เอากล้องเราเอาทำทำทำ
เดี๋ยวเรามาทำ ซี พี อาร์ กันใช่ใช่โชว์
มันไม่ออกนะแบบนี้หัวเขาต้องสองข้างล่างไม่ใช่หัวต้องแบบนี้
เพราะว่า
กล้องเรา
เด็กน้อยที่สูงอย่างนี้อย่างเดียว
อ่าค่ะ ทีนี้ ประจำใคร อากาศนั้นที่แห่งนั้นน่ะ มันจะปลอดภัยสำหรับตัวเราไหมแล้วก็ปลอดภัยสำหรับคนที่เราไปช่วยหรือไม่ ถ้าบริเวณนั้นปลอดภัย เราก็จะเข้าไปประเมิน การเข้าไปประเมินก็คือ เข้าไปเรียกลูกคุณคุณคุณหนูหนูหนูอะไรก็ว่าไปเนาะอ่ะตอนนี้คือไม่รู้เด็กไม่หายไม่รู้ไม่รู้สึกตัว การที่เด็กไม่รู้สึกตัวเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าเด็กยังหายใจอยู่หรือเปล่า หรือว่าเด็กหยุดหายใจไปแล้ว เราก็จะมาประเมินว่าเด็กเขา หายใจไหมนะคะ กดที่หน้าผากนะคะ กดที่หน้าผากนะ อ่ากดที่หน้าได้ง่ายขนาดนี้เนาะต้องใช้อีกสองนิ้ว ดันที่คางให้เขาเหยียนหน้านะคะ ให้เหยียนหน้า เพื่อที่จะยก ยกอ่ากล้ามเนื้อโคนลิ้นให้สูงขึ้นไม่ให้ลงไปอุดทางเดินหายใจเนาะเปิดทางเดินหายใจ เสร็จแล้วจริงๆมันตำแหน่งเดียวกัน ใช้นิ้ว สองนิ้วเนี่ยค่ะ วางทาบขึ้นมาเสร็จแล้วก็ใช้ส้นมือวางต่อ เราจะไม่วางทับนิ้วนะคะ เราจะวางต่อนะ ถ้ามือ เป็นคนถนัดขวานะคะ เป็นคนถนัดขวา เราจะกดหน้าอกนะคะ เราจะกดหน้าอก กดลงไป กดลงไปให้ลึกเท่าไหร่นะคะ กดลงไปให้ลึกเท่าไหร่นะ หนึ่ง หนึ่งในสาม หนึ่งในสามของหน้าอกของลำตัวใช่ไหม อ่า ทีนี้เราจะกดให้นานแค่ไหนกดเร็วแค่ไหนนะคะ
ร้อยยี่สิบครั้ง
หนึ่งร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งใช้มือเดียวนะคะ การใช้มือเดียวใช้ส้นมือเปิดไว้แล้วก็ กดหน้าอกไปเรื่อยๆ นะคะ กดหน้าอกทุกคนสังเกตไฟที่ขึ้นมา ถ้าไฟสีเหลืองขึ้น สีเหลืองสองอันนี้นะไม่ไม่นับอันนี้นะ สีเหลืองสีเหลืองจุดใหญ่นะคะ ถ้าไฟสีเหลืองจุดใหญ่ขึ้นให้สม่ำเสมอโดยที่ไม่มีสีแดงหรือสีส้มขึ้นมาแทรกนะคะแสดงว่าเรากดได้ สม่ำเสมออยู่ใน จำนวนหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งในหนึ่งนาทีแต่ถ้า
และสองและสามและ
ถ้าเรากดเร็ว ไฟสีส้มมันจะขึ้นนั่นแสดงว่าเรากดเร็วเกินไปเราจะต้องผ่อนจำนวนลง ผ่อนจำนวนลงไม่ใช่ผ่อนแรงนะ ผ่อนจำนวนนะ อ่าผ่อนจำนวนครั้งลง แต่ถ้า แต่ถ้า เรากดไป กดไป กดไปเหนื่อยทีนี้ทำยังไงเหนื่อยเด็กมันจะง่ายนิดนึงตรงที่เกิดเปิดทางเดินหายใจเนาะบีบจมูกไว้แล้วก็เป่าปากแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ความสม่ำเสมอในการกดแล้วก็ความลึกในการกดลงไปมันก็ไม่สม่ำเสมอแล้วตอนนั้นมันก็ไม่ได้ละมันก็จะทำให้เขาเสียโอกาส คนไข้เขาไปเรียกชื่ออะไรนะ โอ้ย เริ่มได้เลยนะคะเริ่มได้เลย อย่างนี้ เชิญเชิญครับ เฮ้ยถามครูเด้เรียบยาวขนาดเลย อ่า โน้มตัวไปข้างหน้าให้แขนตั้งฉากกับลำตัวของเด็กค่ะกดลงไปตรงๆกดลงไปตรงๆอ่ะ ช้ามากมันก็จะขึ้นสีแดง
อ๋อถ้า
เร็วมากก็จะขึ้นแรงเนี่ยถ้าเรากดลงไปความลึกของหุ่นทุกคนสังเกตนะคะถ้าทุกคนกดลงไปแล้วมีอะไรชนที่มือนั่นคือความลึกที่เราจะกดลงไป เร็วไป
ตรงหน้าผาก
อ่าให้มันเป็นสี นี่ก็รู้ว่ายังเร็วอย่างเงี้ยนะเออประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะ ให้ให้สังเกตเลยนะคะว่าทำไมถึงบอก
เอา เอาเอาไว้มันบ่งามแล้วมันหัวซักไว้ดีท้ายเจ้าหัวซัก
ใช่ อ่ะทำสัญลักษณ์แบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะใช้มือมาวางที่หน้าท้องของเขานิ้วก้อยนิ้วก้อยซอกหาสะดือ <laughs> ที่ใส่สะดือโอ้ยนี่ละเจอแล้วนะ
เห็นยี่ดอกกันนี่
สะดือ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะถ้าเจอสะดือแล้วเก็บนิ้วก้อยเข้ามาลักษณะกำแล้วนิ้วหัวแม่มือ
มันสิบุกเลิกอยู่ดอก
หาลิ้นปีหาลิ้นปีโอเคเจอแล้วเก็บค่ะเก็บเก็บแล้วใช้กำปั้นเราหันเข้าหา หน้าท้องเขาบอกเขาโน้มตัวไปข้างหน้าอ่ะโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะแล้วเราช่วยนะคะเราใช้มืออีกข้างนะคะมากำรัดที่ข้อมือนะคะกระตุกค่ะกระตุกนับหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะทำห้าครั้งต่อกันนะคะหนึ่ง สอง สามสี่ห้าจะเป็นประมาณนี้แต่นะคะถ้านอนนอนหงายไม่ไหนนอนคว่ำก็ได้ถ้านอนโอเคนะคะโอเคขอบคุณนะคะวันนี้ที่มาเติมความรู้ให้คุณครูก็น่าจะ เพียงพอเนาะกับระยะเวลา